โอ้
ครับวันนี้ของเราเนาะ
ครับวันนี้
ครับวันนี้ วันนี้ในส่วนของเอ่อที่เราจะมาเรียนกันคือการถอดคำประพันธ์นะครับเนาะ เนาะซึ่งในส่วนของการถอดคำประพันธ์ถามว่ายากไหมก็ไม่ยากเลยเพราะว่านักเรียนต้องทำความเข้าใจก่อนว่านมัสการมาตาปิตุคุณกับนมัสการอาจารยคุณเนี่ย เขา แต่งมาเพื่อ จะเผยแพร่นะครับเพราะแต่งมาเพื่อเผยแพร่ให้ทุกคนได้อ่านได้เห็น เพราะฉะนั้นสิ่งที่เขา จะแต่งออกมาภาษาที่เขาใช้จะเป็นภาษาที่เข้าใจง่ายใช้คำไม่ยากแต่ก็อาจจะมีบางคำที่เราจะต้องแปลบ้างอะไรบ้างอะไรเงี้ยนะครับเนาะ อ่ะมาดูกันครับ อ่ะบทแรกเลยนะเวลาเราถอดคำประพันธ์นะครับข้าขอนบชนกคุณ คำว่าขอนบอาจจะแปลไม่ถูกเนาะอ่ะเราเว้นไว้ก่อนได้ นะครับชนนีเป็นเขามูลชนกแปลว่าพ่อนะครับ ชนนีแปลว่า นะครับ แม่ เนาะแปลว่าแม่อ่ะเขามูลแปลไม่ถูกยังไม่เป็นไรนะครับ ต่อไปนุกูลพูน นุกูลพูนอ่ะแปลไม่ถูกก็ยังไม่เป็นไรอย่างวรรคแรกที่เราพูดถึงเมื่อกี้ก็คือชนกคุณชนนีก็พระคุณก็คือพระคุณอ่ะเนาะพระคุณของพ่อแม่นะครับ เอ่อ พดุงจวบเจริญวัย พดุงนะครับพดุงบางคนอาจจะรู้ความหมายบางคนอาจจะไม่รู้นะครับอย่างพดุง ก็จะแปลว่ารักษาจวบเจริญวัยก็คือจน โตถูกไหม ก็คือพระคุณของพ่อแม่นะครับที่ทำให้เราเติบโต อันนี้คือแปลแบบเอาแค่ใจความหลักนะครับเนาะอ่ะถ้าเราแปลละเอียดนะครับข้าขอ ข้าขอนบนบนบนอบนะครับนบนอบไหว้บูชาอ่ะคำนี้เนาะนบนอบไหว้บูชา พระคุณของพ่อและแม่ เขามูลเขามูลแปลว่าพื้นฐาน นะครับ เออพื้นฐานเริ่มต้นอะไรเงี้ยเนาะก็คือเป็นผู้เริ่มต้นนะครับเป็นผู้แบบอะไรอย่างนี้นะครับนุกูลพูนก็คือพูนก็คือเพิ่มพูนนุกูลก็คืออนุกูลก็คือเลี้ยงดูเรานะครับพดุงจวบเจริญวัยจริงๆพดุงแปลว่ารักษาครับแต่ว่าในที่นี้ก็ใช้ในความหมายของการเลี้ยงดูเนาะบทแรกจะเป็นบทเหมือนบทไหว้ครูนะครับ เป็นเหมือนเป็นบทไหว้ครูข้าขอ นะครับเอ่อบูชาหรือกราบไหว้พระคุณของพ่อแม่ ผู้เป็นเริ่มต้นดูแลเลี้ยงดูเราจนเราเติบโตอ่ะอันนี้การถอดคำประพันธ์ในส่วนของบทแรกนะครับต่อไปบทที่สอง ฟูมฟักทนุถนอม ฟูมฟัก ฟูมฟักแปลว่าเลี้ยงดูครับ ฟูมฟักแปลว่าเลี้ยงดู จริงๆถามว่าตรงเนี้ยจะใช้คำว่าเลี้ยงดูได้ไหมเลี้ยงใช้ได้ครับ แต่ว่าอย่างที่บอกว่าในเรื่องนี้จะใช้คำที่สื่อความหมายนะครับผมละเอียดอ่อน เพราะฉะนั้นเขาก็เลยใช้คำว่าฟูมฟัก ซึ่งพอเราพูดถึงการเลี้ยงดูที่ใช้ในคำว่าฟูมฟักแล้วเนี่ย เราก็จะรู้สึกว่าอ๋อ ก็เป็นการเลี้ยงดูที่ทนุถนอมนะครับ การเลี้ยงดูที่ทนุถนอมใส่ใจ เออ บ่บำราดนิราไกล บำราดแปลว่าจาก นิราก็แปลว่าจากนะครับเนาะคำแบบนี้มันอยู่ด้วยกันเราเรียกว่าคำซ้อนนะครับ เพราะว่าเป็นคำที่มีความหมายเหมือนกันนะครับมาอยู่ด้วยกันเราเรียกว่าคำซ้อน ก็คือเอ่อแสนยากเท่าไรไรบอกคิดยากลำบากกายนะครับ ก็พูดถึงว่าการเลี้ยงดูของพ่อแม่เนี่ยเลี้ยงดูอย่างทนุถนอม ไม่จากไปไหนเนาะจะลำบากยังไงก็ไม่ได้คิดนะครับ ไม่ได้คิดอืมตรากทนระคนทุกตรากทน ตรากคือตรากตรำนะครับ ทนก็น่าจะทุกทนอย่างเงี้ยนะครับเนาะถนอมเลี้ยงหรือรู้วายหรือหรือแปลว่าไม่ วายแปลว่าจบหมดสิ้นนะครับวายแปลว่าจบหมดสิ้น ก็คือเอ่อลำบากยังไงก็ถนอมเห็นไหมถนอมเลี้ยงถนอมเลี้ยงกับคำว่าฟูมฟักเนี่ยความหมายคล้ายกันนะครับ เด็กๆจะสังเกตเรื่องนี้ว่าเขาใช้คำเขาเรียกอะไรคำที่เขียนเขียนต่างแต่ความหมายมันได้เหมือนกันนะครับเนาะนี่คือกลวิธีการเขียนอีกรูปแบบหนึ่งที่ทำให้เราสามารถเขียนคำความหมายเดิมๆได้โดยที่ไม่เบื่อเนาะหรือรู้วายก็คือไม่รู้จักจบอะคือแบบว่าต่อให้ลำบากยังไงก็ไม่ไม่คิดจะหยุดดูแลเราเงี้ยปกป้องซึ่งอันตรายจนได้รอดเป็นกายาจนได้รอดเป็นกายาก็คือจนเราโตนะครับนะปกป้องเราดูแลเราต่างๆนะครับหลังจากที่บอกไปแล้วว่าพระคุณของพ่อแม่ขอเคารพบูชาเลี้ยงดูเราแม้ว่าจะลำบากตรากตรำยังไงก็ไม่ไปไหนจนเราเติบโตนะครับจนมาในส่วนของบทที่สี่บทที่สี่ตรงนี้นะครับเป็นการเปรียบเทียบนะเปรียบหนักชนกคุณชนนีคือภูผาจะได้เจอคำว่าคือเจอคำว่าคือโวหารสอนไปแล้วคำว่าคือนะครับเป็นโวหารชนิดใดเมื่อเราเจอ keyword คำว่าคืออ่ะเด็กๆลองคิดดูสิลูกลองคิดดีๆไม่ยากเลยครับเด็กๆจะรู้เลยว่าตัวนี้ไม่ยากเลยเพราะว่า keyword เขาก็คือคำว่าเป็นกับคำว่าคือก็คืออุปลักษณ์นะครับก็คืออุปลักษณ์นั่นเองเปรียบพระคุณของพ่อแม่เนี่ยเป็นภูเขาหรือภูผาใหญ่พื้นพระสุนทราก็บ่เทียบบ่เทียมทันพระสุนทราแปลว่าพื้นดิน พระคุณของพ่อแม่เหมือนขุนเขาพื้นดินที่ว่าใหญ่แล้ว ก็เป็นไงครับไม่สามารถเทียบหรือทัดเทียมทันได้อ่าหรือว่าไม่สามารถเปรียบเทียบได้ เพราะว่ามันพื้นดินก็ยังเล็กไปอะไรอย่างนี้นะครับเนาะ ต่อไปเหลือที่จะแทนทด แทนทดก็คือทดแทน จะสนองคุณานันท์คำนี้คำว่าคุณานันท์ครับ คุณานันท์เป็นลักษณะของคำสนธิ เป็นลักษณะของคำสนธิ มาจากคำว่า คุณบวกอนันต์ เนาะ ก็จะเป็นลักษณะในส่วนของ การเอาออ่างออก อะเจออะนะครับเป็นสระอาเนาะ เป็นลักษณะของสระสนธินะครับเนาะก็จะเป็น นะครับเป็นคุณานันท์อนันต์อนันต์แปลว่าไม่สิ้นสุด คุณก็คือพระคุณเวลา เวลาแปลนะครับก็คือพระคุณอันไม่มีที่สิ้นสุดอ๋อประมาณนี้ นะครับ ต่อไปแท้บูชนียะอันบูชนียะก็คือ ผู้ควร เอาเขียนแบบนี้ดีกว่า ผู้ควร แก่การ บูชา เนาะ เห็นไหม ผู้ควรแก่การบูชานะครับก็ถอดคำประพันธ์ได้ว่าพระคุณของพ่อแม่เนี่ยเกินกว่าที่เราจะทดแทนได้นะครับเออเนาะ บุคคลผู้ควรการบูชา ที่สุดแล้วหรือบุคคลผู้ ควรแก่การบูชา ที่เลิศที่สุดแล้วก็คือพ่อแม่นั่นเอง อ่ะนี่คือการถอดคำประพันธ์เนาะไม่ยากนะครับไม่ยากในส่วนของการถอดคำประพันธ์เพราะว่าเราก็จะได้เห็นถึงว่าแต่ละอย่างเนาะ แต่ละคำเนี่ยก็คือบางครั้งเราไม่เข้าใจความหมายหรือคำศัพท์บางตัวแต่พอเราดูดูแล้วเนี่ยก็สามารถอนุมานหรือคาดเดาความหมายได้เพราะด้วยการใช้เนื้อหาที่ไม่ได้ยากเกิน บุคคลทั่วไปนะครับได้ทำความเข้าใจได้อ่านเพราะบอกแล้วว่าเป้าหมายหรือจุดประสงค์หลักของคำประพันธ์นี้ไว้เพื่อเผยแพร่นะครับไว้เพื่อเผยแพร่ให้กับใครให้กับบุคคลทั่วไปเพราะฉะนั้นจะใช้ศัพท์ยากเหมือนบุคคลในวังก็จะไม่ได้ไม่จะไม่เหมือนกับเอ่อนิราศนรินทร์หรือว่าอะไรบทอื่นที่เป็นลักษณะของฉันอะไรอย่างเงี้ยก็อะไรก็จะยากแต่บทนี้ต่อให้เป็นฉันก็จะเป็นคำที่เราสามารถทำความเข้าใจได้ง่าย นะครับเนาะ ต่อไปบทถัดไปครับนมัสการอาจาริยคุณก็เป็นอีกบทหนึ่งที่บอกเลยว่าน่าสนใจนะครับ บอกเลยว่าน่าสนใจอ่ะมาเริ่มต้นกันเลยเนาะอันหนึ่งค่าคำนับน้อมต่อพระครูผู้การุณ นะครับเนาะคำนับน้อมก็คือ กราบไหว้หรือการบูชาหรือขอทำความเคารพอะไรแบบนี้ นะครับเนาะต่อพระครูผู้การุณ นะครับ การุณ การุณก็คือผู้มีเมตตา ผู้มีจิตใจอบเอื้ออารีอะไรอย่างนี้นะครับเนาะเห็นไหมมันก็จะขยายในวรรคถัดไปครับเด็กๆดูนะ โอบเอื้อและเจือจุนอนุศาสตร์ทุกสิ่งสรรอนุศาสตร์แปลว่าสอนครับ สิ่งสรรนะตัวนี้มี ในส่วนของตัวการันอยู่นะครับสิ่งสรรตัวนี้ก็คือมันมาจากคำว่าสัพพะแหละที่แปลว่าทั้งหลาย เนาะซึ่งแปลได้ว่าข้าขออะไรข้าขอเคารพ คุณครูผู้มีความเมตตาอ่าเมตตา ผู้อะไรผู้สอนนะครับทุกสิ่งให้กับลูกศิษย์นะครับเนาะ อ่ะเหมือนกันก็จะเป็นบทแรกก็จะมีการจริงๆถ้าสังเกตจากบทเมื่อกี้นะครับเขาก็จะมีการเรียบเรียงเนื้อหาไม่ใช่ว่าอยากจะเล่าอะไรก็เล่าหรืออยากจะพูดอะไรก็พูดเขาก็จะมีการ เรียบเรียงเนื้อหาว่าควรจะเปิดด้วยอะไรก่อนบทแรกก็จะเป็นบทไหว้ครูครับหรือบทเริ่มต้นนะครับว่าในการเคารพพระคุณของพ่อแม่พระคุณของครูก่อนต่อไปนะครับใน บทถัดไปยังบ่ทราบก็ได้ทราบบ่ทราบก็คืออะไรที่เราไม่รู้เราก็เป็นครับเราก็ได้รู้ทั้งบุญบาปทุกสิ่งอันก็คือสิ่งต่างๆครับคุณครูไม่ได้สอนแค่เนื้อหาแค่ความรู้แต่อะไรแต่กลับสอนในส่วนของ เอ่อการใช้ชีวิตด้วยบุญบาปในที่นี้ก็คือสอนสิ่งต่างๆนอกเหนือจากห้องเรียนเป็นไงครับชี้แจงและแบ่งปันก็คืออธิบาย ขยายอรรถให้ชัดเจนอรรถคือเนื้อหานะครับอรรถแปลว่าเนื้อหา อรรถแปลว่าเนื้อหานะครับ ให้ เนื้อหาของเรานั้นนะครับเป็นไงมีความชัดเจนนะครับมีความชัดเจนเราได้เข้าใจนะครับ ต่อไป รูปแบบวิธีการสอนพูดไปแล้วนะครับต่อไปรูปแบบของคุณครูนะครับก็คือ จิตมากด้วยเมตตาและกรุณาบ่เอียงเอ็นก็คือคุณครูมีความเมตตาและเป็นครับ และความ ไม่ลำเอียงนะครับไม่ลำเอียงเหมือนท่านมาแกล้งเกณฑ์ให้ฉลาดและแหลมคมแกล้งแกล้งแปลว่าตั้งใจนะครับในที่นี้เป็นตั้งใจจริงๆคำในสมัยก่อนกับคำในสมัยนี้ครับบางคำเนี่ยก็ความหมายเปลี่ยนไปนะครับอย่างคำว่าพิสดารเงี้ยพิสดารในเมื่อก่อนจะเป็นความหมายเชิงบวกแต่เดี๋ยวนี้เราใช้ในคำเชิงลบไปแล้วนะครับเนาะก็คือเหมือนคุณครูเนี่ย มาตั้งใจให้เราสอนเราให้เราเป็นครับมีความรู้ฉลาดนะครับผมฉลาดและแหลมคมเนาะ ขจัดเขลาบรรเทาโม ขจัดแปลว่าจัดการเขลาคือขลาดเขลานะครับขลาดเขลาคือความไม่รู้บรรเทาโมโมที่นี้ก็คือโมตัวนี้นะครับโมหะเนาะ โมหะโมหะคือโมหะก็แปลว่าความหมายเหมือนกับคำว่าเขลานะครับคือความไม่รู้ความงงความเข้าไม่เข้าใจอะไรอย่างเงี้ยครับ งุนงมงุนงมก็คืองงนะครับงุนงมก็คืองงเนาะก็คือ ไอ้ที่สอนต่างๆครับทำให้ความไม่เข้าใจความไม่รู้ความงงรวมทั้งความกังขากังขาคือสงสัย ในอารมณ์ต่างๆของเรานั้นเป็นไงครับ ก็สว่าง กระจ่างใจเออนะครับก็สว่างกระจ่างใจนะครับ กระจ่างด้วยการสอนของคุณครู เนาะกระจ่างด้วยการสอนของคุณครู คุณส่วนนี้ควรนับถือว่าเลิศนะแดนไตร นะครับคุณส่วนนี้ควรนับถือว่าเลิศนะแดนไตรนะครับพระคุณของครูเนี่ย ควรที่จะ เอ่อนับถือเอาไว้นะครับถือว่า ดีที่สุดในแดนไตรแล้วแดนไตรก็แดนไตรแปลว่าสามโลกครับประกอบไปด้วยสวรรค์มนุษย์แล้วอะไร ไม่ใช่นรกนะบาดาลนะครับบาดาลเนาะ เพราะฉะนั้นเขาก็จะบอกว่าควรนึกและตรึกในจิตานออันนี้อ่านว่าจิตะนะครับจิตาน้อมนิยมชมควรที่ระลึกเอาไว้และนอบน้อมนะครับชื่นชมในพระคุณครู อ่ะอันนี้ก็คือทั้งหมดของการถอดคำประพันธ์นะครับเนาะก็หวังว่าเด็กๆจะได้ความรู้ในส่วนของการถอดคำประพันธ์ตัวนี้ไปนะครับอันนี้ก็ดูยุ่งเหยิงนิดนึงนะลูกนะ นะครับสำหรับวันนี้ก็ นะครับขอบคุณมากๆเดี๋ยวเราไปต่อในส่วนของคลิป เอ่อ นะครับบทวิเคราะห์เนาะในส่วนของคลิปบทวิเคราะห์นะครับ